แมวเม้าท์เหตุเกิดจากซีรีส์จบคนไม่จบปะสิแก เพราะว่านอกจากซีรีส์จะจบครบ 12 ตอนไปแล้วนะคะสำหรับกี่หมื่นฟ้า Your Sky ยังมีเพลงอีกมากมายให้เราได้เลือกฟัง <laughs> และวันนี้นะคะเราต้องตามปกคลิปเลยทุกคนเราจะมา reaction 2 เพลงสุดท้ายของ Your Sky กี่หมื่นฟ้าที่เรายังไม่ได้ฟังนะคะ นั่นก็คือเพลงที่เป็นรางวัลจากผู้ชนะใน DMD Music ไอ DMD Friendship The Reality ที่ออกเพลงใน DMD Music ก็คือน้องเจเจนั่นเองนะคะทุกคนมาเป็นผู้ร้อง OST ในกี่หมื่นฟ้า ชื่อเพลงว่าล้นใจว้ายมันล้นอยู่ในใจอะไรเอ่ย <laughs> แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงของโทมัสก้องเป็นเพลงคู่เพลงแรกของโทมัสก้อง ชื่อเพลงว่าเป็นแฟนฉันแล้วนะหวานเจี๊ยบ แก เออ นั่นแหละก็คือหวานเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปฟังสองเพลงสุดท้ายใน Your Sky กี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็นั่นแหละทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดู behind the scene กันนะคะ ฉะนั้นเราก็มาดูตัว MV Official ของ Your Sky สองเพลงสุดท้ายที่เรายังไม่ทันได้ดูกันเลยทุกคนไป ระหว่างรอเจ้าไอ้นั่นน่ะเนาะ Your Sky of Us อะเราก็แบบว่า เออ มาฟังเพลงสักหน่อยมา น้องเจเจ
รู้ว่าเธอเจอกับเรื่องราวที่สับสน เธอต้องทุกข์ทน ต้องเจ็บช้ำมาเท่าไร
เสียงดัง
ยิ่งเธอเจ็บปวด ก็ยิ่งไม่เคยมั่นใจ เธอคงถามใจ
มีเนื้อพงเนื้อเพลงให้ฉันหน่อยไหม
เรื่องเราจะเป็นไปได้ไหม แต่เธอมีฉันเป็นเมื่อไร
ไม่มีเนื้อเพลงให้ด้วยอ่ะคุณนะ
แม้เธอสับสนมากมายแค่ไหน ในวันนี้ฉันพร้อมจะบอกให้เธอได้มั่นใจ
อ๋อนี่ไง
ไม่ว่าจะดีเท่าไร ฉันจะยืนเคียงข้างเธอ จะไม่หายไม่หายไปไกล จะวันไหนไม่ต้องกลัว ยามที่ท้องฟ้ามืดมัว ฉันจะกอดเธอไว้ เพราะฉันรักเธอ ฉันรักเธอกว่าสิ่งใด รั เธอล้นหัวใจ
เพลงแบบอบอุ่นเกินแก น้องเจเจร้องเพลงดีจังเลย
แม้ว่าเธอต้องเจอลมพายุในวันที่ท้องฟ้ามืดมัวเธอไม่ต้องร้องไม่ต้องกลัวเธอยังจะมีฉันเฝ้าดูเธออยู่ตรงนี้ Whenever but I'm right here กุมมือฉันเอาไว้ในวันที่ลมลงยังไงให้เธอได้รับรู้ไว้เธอมีความรักฉันไม่ไกลแค่เธอลองหันมามองทางนี้ I'll be there for you baby แต่เธอมีฉัน เสมอไป แม้เธอสับสนมากมายแค่ไหน ในวันนี้ฉันพร้อมจะตอบให้เธอ ได้มั่นใจ ไม่ว่าจะด
อ๋อสระน้ำนี่คือสระน้ำที่ที่รักบอกเหรอว่าแบบ
ีเท่าไร ฉันจะยื
พ่อทำสระให้ที่รักนิดเดียวเอง
นเคียงข้างเธอ จะไม่หายไม่หายไปไกล จะวันไหน ไม่ต้องกลัวยามที่ท้องฟ้า มืดมัว ฉันจะกอดเธอไว้ เพราะฉันรักเธอฉันรักเธอกว่าสิ่งใด รักเธอล้นหัวใจ
ชอบเนื้อเพลงท่อนฮุกมาก
ไม่ว่าจะดีเท่าไร ฉันจะยืนเคียงข้างเธอ จะไม่หายไม่หายไปไกล จะวันไหน ไม่ต้องกลัวยามที่ท้องฟ้า มืดมัว ฉันจะกอดเธอไว้ เพราะฉันรักเธอฉันรักเธอกว่าสิ่งใด รักเธอล้นหัวใจ
เนื้อเพลงดีมากเราก็แบบว่าเสียงน้องเจเจนุ่มละมุนหูอะแกล้นใจจริง ฮู้ ก็หู Lyrics Copter Option อุ้ยพี่ Option อุ้ยแต่ว่าเราชอบนะ อุ้ยฉันชอบท่อนฮุกมากเลยอะ เนื้อเพลงท่อนฮุกแบบ ไม่ว่าจะดีจะร้ายฉันจะยืนเคียงข้างเธอไม่หายไปไกลจะวันไหนไม่ต้องกลัว พี่ฟ้าอย่างข้างรักเลย ก็ เพลงมันแทนนะเนาะเออนั่นแหละโอ๊ยตายละแล้วน้องเจเจเสียงดีมากคือเอาจริงๆตอนได้ยินในเรื่องแว็บแรกตอนที่มาใน EP นั้นอะ11ปะน่าจะ11โหฉันอะได้ยินแล้วก็แบบเอ๊ะลูกฉัน จำเสียงน้องเจเจได้เพราะว่าฉันชอบเสียงน้องเจเจชอบตั้งแต่ตอนแข่งในรายการแล้วเออนั่นแหละก็ ดีอ่ะนั่นแหละทุกคน ต่อไปนะคะเป็นเพลงสุดท้ายของซีรีส์ Your Sky กี่หมื่นฟ้านั่นก็คือเป็นแฟนฉันแล้วนะ เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอนั่นแหละก็คือเราได้ยินใน EP 12เนาะแบบว่าเป็นสกอร์น่ารักน่ารักเสียงแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโทมัสก้องอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เขามี behind the scene ด้วยนะเอ้ย หรือเราจะรวบ behind the scene ในคลิปนี้ไปเลย อู้ behind the scene 15 นาทีเดี๋ยวแยกอีกคลิปนั่นแหละทุกคนก็ไปดู official MV ของเป็นแฟนฉันแล้วนะก็เลยนะจ๊ะทุกคนโทมัสก้องจะหวานเจี๊ยบแค่ไหนก็มาดูเลยจ้า
You are mine, mine now.
Attention please. We're in a relationship now.
นานจังรอตั้งนานนะรู้ไหม นานจริงนานกว่าจะได้เปิดใจ
แล้วก็มาถึงสักที วันนี้ฉันได้เรียกเธอ baby
น่ารัก
ดีจังเธอก็คิดแบบฉันใช่ไหม ไม่มีคำว่าแอบชอบอีกต่อไป
ก็ไม่ต้องมาคอยแอบห่วง
ตอนนี้ฉันห่วงได้ใช่ไหม 'Cause you are mine.
เธอคบกันต้องมีกฎ เธอต้องทำให้ได้หมด
เราชอบ verse นี้
เตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจด ตั้งใจฟังนะครับ
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองมองใคร
เฮ้ยน่ารักจังจิโร่
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอกคิดถึงใคร
เธอจะดื้อเธอจะงอน
เธอที่ยอมให้เธอทั้งใจแต่ห้ามนะห้ามไปทำกับใครทำได้กับฉันคนเดียว You are mine, mine now.
เฮ้ยน่ารัก
You are mine, mine now. You are mine, mine now.
เมื่อกี้โทมัสหรือพี่ฟ้านะ
Confirm สถานะอย่างเป็นทางการ
คอยดูจะประกาศหมดทุกช่องทาง
มีแรปอีกแล้วว่ะ
ฉันจะโพสต์รูปเธอแบบไม่เว้นวัน
เอาให้เพื่อนมันอิจฉาเลยก็แล้วกัน
เออ
คนอิจฉาเลยก็แล้วกัน
เธอคบกันต้องมีกฎ เธ ธอต้องทำให้ได้หมด เตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจด
เอ้ย
ตั้งใจฟังนะครับ
น่ารักอ่ะ
เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ ห้ามไปมองมองใคร เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ ห้ามไปบอกคิดถึงใคร เธอจะดื้อเธอจะงอนเงที่ยอมให้เธอทั้งใจ แค่ห้ามนะห้ามไปทำกับใครทำได้กับฉันคนเดียว
ดนตรีน่ารักมาก
You are mine, mine now. You are mine, mine now. You are mine, mine now.
เอ้ย
You are mine, mine now.
เออกว่าจะได้กิน
You are mine, mine now. You are mine, mine now. เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองมองใคร
เอ้ยมีท่าเต้นด้วยอ่ะ โทษนะคนไม่มีคู่เต้นยังไง
แฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปบอกคิดถึงใครเธอจะดื้อเธอจะงอนเงที่ยอมให้เธอทั้งใจ
เอ้ยมีท่าเต้น
แค่ห้ามนะห้ามไปทำกับใครทำได้กับฉันคนเดียว You are mine, mine now. You are mine, mine now.
โอ้ยตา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 ย
You are mine, mine now.
เอ๊ะ น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะแกโทษนะแล้วไอ้ท่าเต้นตอนสุดท้ายอ่ะใครมีแฟนก็โปรดไปเต้นกับแฟนคนไม่มีแฟนจะนั่งดู เอ็นดูอ่ะ อุ้ยอุ้ยเราจริงๆเพลงเนี้ยมันมีอยู่เบรกหนึ่งที่เราชอบที่มันแบบว่าไอ้นี่ใช่ป่ะแล้วมันจะเป็นท่อนแรปแบบว่า จะคบกันแล้วต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดอะไรเงี้ยมันจะเป็นท่อนที่แบบเบรกลงมานิดนึงก่อนที่จะไปแบบว่าดนตรีกราฟมันขึ้นต่อตอนท่อนฮุกอ่ะเออนั่นแหละเราอ่ะชอบตอนที่มัน break down ลงมานิดนึงตรงนั้นแล้วเป็นแบบว่าเออนั่นแหละรู้สึกว่าเพลงมันมี groove ไอ้นี่ดีแบบว่ามีหลายอารมณ์ให้เราได้ฟังอ่ะในหนึ่งเพลงอ่ะเออนั่นแหละเราอ่ะชอบเบรกตรงนั้นมากเลยที่แบบว่าเออแล้วก็มาเบรกตรงนี้นิดนึงแล้วก็ค่อยขึ้นเป็นแบบฮุกอ่ะเออดีดีดีแล้วก็แน่นอนว่า lyrics ก็คือคุณอัจฉริยะนั่นเอง จริงๆเพลงพี่แอมเราชอบเกือบหมดเลยนะ น่าจะชอบสไตล์พี่แอมมั้ง หรือว่าเขาแต่งเพลง mass ไม่รู้นะเออนั่นแหละอาจจะเพราะว่าพี่แอมแบบ เป็นคนแต่งเพลง mass ก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบหลายๆเพลงที่พี่แอมแต่ง น่ารักมากจะบ้าตายน้องก้องน่ารักมากแล้วก็ด้วยมหัศจรรย์เวทมนต์ของเบเล่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเออชอบลุคที่น้องใส่ไอ้หมวกเบเล่สุดเลยที่มันใช่ปะมันเรียกเบเล่ปะไม่ใช่ดิเบเล่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันแบบว่าหรือใช่วะนั่นแหละแต่ว่า feel นั้นอะนั่นแหละชอบตอนท่อนที่น้องใส่หมวกสุดเลยชุดนั้นน่ารักมากแล้วก็ทรงผมน่ารักหมวกน่ารักคนน่ารักทุกอย่างน่ารักจบ บ้าจริงฉันเข้าใจโทมัสละ <laughs> อ่ะนั่นแหละทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนมี 2 เพลงก็คือไปตามฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ที่แนะนำนี่ข้างๆนี้ ข้างบนเป็นล้นใจของน้องเจเจข้างล่างเป็นแบบว่าเป็นแฟนฉันแล้วนะ เออ กับโทมัสกองนะคะ ก็ไปเลือกฟังกันได้ทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะไปดู behind the scene ต่อเพราะฉะนั้นก็เจอกันได้ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย